بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับเราก็จะมาพบกันเช่นนี้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึงเวลา 11 น.โดยประมาณนะครับในวันนี้นะครับผมบุคอรีอันกะรีมีก็นั่งอยู่กับพี่น้องนะครับด้วยกับบรรยากาศที่เราอยากจะให้พี่น้องนั้นได้ร่วมสร้างบ้านไปพร้อมๆกันนะครับด้วยกับอิสลามครับในวันนี้ก็นั่งอยู่กับอาจารย์นาอิมเช่นเคยครับเดี๋ยวให้อาจารย์นาอิมทักทายกับท่านพี่น้องสักนิดครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องร่วมศรัทธาทุกท่านนะครับก็เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์นะครับที่เราคงไม่ถือว่าเป็นการกล่าวบ่อยนะฮะที่อัลลอฮ์ได้ให้เราได้มีชีวิตอยู่และได้ให้เรามีโอกาสได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ครับอินชาอัลลอฮ์ก็ขอนำเรียนเสนอเกี่ยวกับประเด็นต่างๆในการสร้างบ้านโดยอิสลามจะเป็นประเด็นอะไรครับอาจารย์บุคอรี
ครับก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงกลางเดือนชาบานแล้วนะครับนิสฟุชาบานนะครับแล้วจะเข้าสู่รอมฎอนอีกประมาณแค่2สัปดาห์เท่านั้นนะครับโดยประมาณนะครับก็คงจะไม่พ้นนะครับเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับถือว่าเป็นการเตรียมตัวนะครับครอบครัวของเราเนี่ยสู่รอมฎอนแล้วกันครับหัวข้อก็คงจะเป็นการเตรียมครอบครัวสู่รอมฎอนนะครับก็คงจะพูดคุยกันถึงว่าครอบครัวเนี่ยนะครับจะเข้าเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับในการที่เราอาจจะเป็นคนหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวหรืออาจจะเป็นผู้นำครอบครัวนะครับหรืออาจจะเป็นแม่บ้านประจำครอบครัวเนี่ยจะต้องมีวิธีการเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับนี่ก็น่าจะเป็นประเด็นที่คิดว่าน่าจะสำคัญมากนะครับสำหรับชีวิตของมุสลิมสำหรับครอบครัวของมุสลิมนะครับที่จะเตรียมตัวต้อนรับแขกพิเศษที่จะมาแค่เพียง 29-30 วันต่อปีเนี่ยนะครับก็คงจะพูดคุยกันถึงประเด็นนี้นะครับโดยละเอียดอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผมในความเป็นจริงแล้วนะครับในพูดถึงรอมฎอนแล้วเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นที่มีหน้าที่ในการเตรียมตัวต้อนรับสู่รอมฎอน
ครับ
ในความเป็นจริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้กล่าวไว้อันเนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะให้โอกาสหรือว่าสร้างบรรยากาศต่างๆให้เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนดังที่มีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิซาจาอะรอมฎอนฟุติฮัตอับวาบุลญันนะฮ์วะกุลลิกัตอับวาบุนนาร์วะซุฟฟิดัติชชยาตีน
ครับ
อัลลอฮ์ท่านนบีได้กล่าวว่าเมื่อรอมฎอนได้มาถึงประตูสวรรค์ทั้งหลายเนี่ยจะถูกเปิด ประตูนรกเนี่ยจะถูกปิด
ครับ
แล้วก็ชัยฏอนเนี่ยจะถูกพันธนาการด้วยกับโซ่
อืม
นั่นแสดงว่าเมื่อรอมฎอนมาถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้ถือศีลอด อย่างเดียวเปล่าแต่ว่าบรรยากาศต่างๆที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้กับพวกเราเนี่ยคืออย่างน้อยที่เราเห็นเนี่ยสามประการและในหะดีษบทนี้
ครับ ครับ
คือหนึ่งเลยคืออัลลอฮ์จะให้ประตูสวรรค์ทั้งหมดเนี่ยเปิด เหมือนกับว่าเป็นการต้อนรับคนที่ต้องการจะทำความดีในช่วงเดือนนี้เป็นพิเศษ
ครับ
แล้วก็ประตูนรกเนี่ยปิดเหมือนกับว่าคนที่ทำความชั่วฝ่าฝืนเนี่ยไม่ต้องการที่จะรับเขาละ
อืม
อยากที่จะให้เขาเนี่ยกลับตัว
ครับ
และเช่นเดียวกันศัตรูอันถาวรของมนุษย์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้เขาถูกพันธนาการเอาไว้ ไม่ให้สามารถล่อลวงมนุษย์เหมือนกับในช่วงเดือนอื่นๆได้
อืม ครับครับ
ดังนั้นก็แสดงว่าเมื่อเราดูหะดีษบทนี้เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าที่เราจะเตรียมเนี่ยนะ ไปเตรียมสอดคล้องกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้เราอันนี้แน่นอนเลย
อืม
ทีนี้ก็กลับมาอยู่ที่ประเด็นตัวเราว่าแล้วเราสมควรไหมที่จะต้องเตรียมตัวเรา
อืม
อัลลอฮ์เนี่ยเตรียมบรรยากาศให้กับเราในอย่างแน่นอนและเราเนี่ยอยากที่จะเตรียมตัวไหมที่จะพบกับเดือนอันทรงเกียรตินี้ครับอาจารย์บุคอรี
ครับ ครับเป็นที่ชัดเจนนะครับสำหรับคำพูดหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่อธิบายไว้ถึงช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยหรือว่าพอเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเป็นความสวยงามครับที่อัลลอฮ์ได้เปิดประตูนะครับแห่งความดีงามประตูสวนสวรรค์นะครับอัลลอฮ์จะเปิดออกแล้วประตูแห่งนรกเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทรงปิดเอาไว้อย่างที่ได้บอกเอาไว้ในตัวบทหะดีษนะครับและบรรดาชยาตีนบรรดาชัยฏอนทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะถูกล่ามด้วยกับ
เสริมกันให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน
ครับ
กับคนที่ต้องการจะเข้าสู่รอมฎอนเนี่ย
นะครับซึ่งหากว่าเราได้มองอย่างกระจ่างนะครับหมายถึงว่ามองตามตัวบทหะดีษจริงๆเนี่ยเราก็จะได้บทเรียนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านพี่น้องอาจจะมีบทเรียนที่แตกต่างนะครับจากที่อาจารย์นาอีมได้นำเสนอไปนะครับก็สามารถที่จะนำไปเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตัวบทหะดีษต่างๆครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รายงานออกมานะครับได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับบรรดาซอฮาบะห์ได้จดจำเอาไว้เนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกว่าจะมีกลุ่มชนถัดจากซอฮาบะห์เนี่ยที่อาจจะมีความรู้ได้กว้างขวางกว่านะครับหรือว่ามีความรู้ที่เข้าใจมากกว่านะครับและก็สามารถที่จะนำมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับการเตรียมตัวสู่รอมฎอนนะครับด้วยกับการศึกษาจากตัวบทหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้พูดถึงเดือนรอมฎอนเอาไว้หรือแม้กระทั่งอัลกุรอานนะครับได้ระบุเอาไว้เกี่ยวกับเดือนรอมฎอนเนี่ยเราก็จะต้องมาพิจารณากันนะครับว่า มีอะไรบ้างที่แฝงอยู่นะครับหรือว่าบอกเอาไว้นะครับผ่านอายะกุรอานผ่านตัวบทหะดีษเนี่ยที่เราเนี่ยในฐานะที่เป็นมุสลิมคนหนึ่งครับสมควรที่จะนำกลับมาสู่การปฏิบัติในการดำรงชีวิตของเราเองนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการเตรียมตัวนะครับในเมื่อชัยฏอนเนี่ยถูกล่ามแล้วนะครับประตูสวรรค์เนี่ยเปิดและรอและที่จะรับเรานะครับไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์และก็ขณะที่ประตูนรกเนี่ยถูกปิดนะครับเพราะอัลลอฮ์ไม่ต้องการให้ใครเข้าไปในนรกถ้าหากว่าเขาเป็นบุคคลที่รักอัลลอฮ์จริงนะครับก็วิธีการเตรียมตัวรอมฎอนในช่วงแรกอาจารย์นาอิมก็นำเสนอไปในส่วนหนึ่งแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับพูดถึงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเป็นชะฮรุสซิยาม
ใช่
ไม่ใช่ชะฮรุตตออามนะครับแต่มีบางคนเนี่ยนะครับตออามแปลว่าอาหารนะครับซิยามแปลว่าการถือศีลอดบางคนเนี่ยเข้าใจผิดครับอาจารย์นาอิม
อืม
พอถึงช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ย กักตุนเสบียงอาหารไว้เต็มที่เลย
อืม
เป็นเรื่องที่ดีนะครับหมายถึงว่าเราจะได้ไม่ต้องไปใช้เวลามากในการที่จะไปหาอาหารในที่อื่นแต่บางครั้งนะครับพี่น้องลองสังเกตไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ย ถ้าเป็นวันทั่วๆไปที่ไม่ใช่รอมฎอนนะครับอาหารในบ้านเราเนี่ยจะมีกับข้าวอยู่อย่าง2อย่าง
อืม
หรืออย่างมากๆเนี่ยไม่เกิน 4-5 อย่างหรอกนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจว่าหลายๆคนนะครับหลายๆครอบครัวเนี่ยต้องการที่จะทำบุญนะครับก็เลยทำอาหารมาเยอะนะครับปรากฏว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับพี่น้องอาหารโต๊ะใหญ่ๆอย่างเงี้ยเต็มโต๊ะได้เหมือนกันนะครับยิ่งเฉพาะชุมชนมุสลิมที่มีจำนวนพี่น้องมุสลิมอยู่กันมากๆเนี่ยนะครับอาหารนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วปรากฏว่าที่มันเป็นข้อเสียนี่ก็คือทานไม่หมดแล้วบางทีเนี่ยทำให้อาหารเนี่ยเสียปุ๊บก็ต้องทิ้งนะครับแล้วเดือนรอมฎอนแทนที่จะเป็นเดือนแห่งความใจบุญเดือนแห่งความดีงามแต่เรากลับจะต้องมาทิ้งอาหารที่เป็นอาหารละศีลอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องก็จะต้องนึกหนทางนะครับช่องทางในการบริหารจัดการตรงนี้ด้วยครับ
อืม อืม ครับผมนั่นก็คือจริงๆแล้วการเตรียมอาหารที่อาจารย์บุคอรีว่า มันก็เป็นปกติธรรมชาติที่มนุษย์เนี่ยก็ต้องกินในช่วงของทั้งเดือนไหนก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วรอมฎอนคือเดือนซียามนี่คือการเดือนแห่งการงดเว้น
ครับครับ ครับ
ไม่ใช่เดือนแห่งการกินถึงแม้ว่าศาสนาจะไม่ห้ามที่จะให้เรามีความสุขกับการกินช่วงละศีลอดก็ตาม
ครับ
อย่างที่เช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลิซซออิมีฟัรฮะตาน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
สำหรับผู้ถือศีลอดเนี่ยจะมีความสุข2ประการ2 ครั้งฟัรฮะตุนอินดะฟิตริฮีความสุขแรกเนี่ยขณะที่เขา
ครับ ละศีลอดครับ
ได้ละศีลอด ก็แสดงว่ามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขขณะละศีลอดแต่ความสุขตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าอาหารจำเป็นต้องเยอะเสมอไป
ครับ
บางทีเนี่ยอาการหรือว่าความรู้สึกอยากที่จะกินเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะละศีลอดเนี่ยอาหารยิ่งชุมชนมุสลิมอย่างที่ใต้นะฮะอาจารย์บุคอรี
อืมครับ
จะเยอะมากมันชุมชนใหญ่มากตลาดเก่าเนี่ยโอ้โหอาหารเต็มถนนเลย
ครับ อืม
นะฮะตั้งแต่อัสรีเนี่ยเรื่อยไปเลยแล้วก็หานั่นก็อยากกินนี่ก็อยากกินน้ำ
ครับ
4-5 อย่าง
อืม
ขนมหวานอีก 4-5 อย่างแล้วข้าวอะไรอีกโอ้โหแล้วสุดท้ายเนี่ยคือกินไม่หมดเนี่ยอาจจะเป็นเข้าข่ายมุบัซซิรก็ได้นะฮะก็ให้เราประเมินว่ามันจะสามารถกินสักได้แค่ไหน
ครับ อืม ครับ
แต่ไม่ปฏิเสธนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ปฏิเสธว่านั่นคือความสุขหนึ่ง
อืม
ที่เราสามารถตระเตรียมได้
ครับ
นะฮะแต่ไม่อยากที่จะให้ลืมอีกความสุขหนึ่งที่นบีไว้บอกไว้ในหะดีษบทนี้เช่นกันนั่นคือวะฟัรฮะตุนอินดะลิกออิร็อบบิฮิอีกความสุขหนึ่งคือความสุขที่บ่าวเนี่ยผู้ถือศีลอดจะได้กลับไปพบกับพระเจ้าของเขา
อืม ครับ กอยรบบิ ครับ
แต่ว่าการกลับไปพบกับพระเจ้าของเขาเนี่ยการที่จะไปเจออัลลอฮ์เนี่ยเราคงไม่ได้เตรียมอาหารไปเจอกับอัลลอฮ์แล้ว
อืม
เราต้องเตรียมอย่างอื่น
ครับ
แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนอย่างไรว่าให้เราเตรียมอะไรไปพบกับอัลลอฮ์
อืม
อัลลอฮ์บอกว่าในซูเราะห์กาฟีตอนท้ายว่าฟะมันกานะยรจูลิกออะร็อบบิใครก็ตามที่หวังว่าจะพบกับพระเจ้าของเขาลิกออะร็อบบิฟัลยะมัลอามัลันซอลิฮะให้เตรียมอะไร
ครับ อืม อืม
ฟัลยะมัลอามัลันซอลิฮะจงปฏิบัติการงานที่ดีอามัลซอลิฮะ
ครับ
วะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดาอย่าตั้งภาคีต่อพระองค์
อืม
แสดงว่าเมื่อเราได้เตรียมอาหารเต็มโต๊ะแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ผิดว่า
ครับ
ถ้าเรากินหมดเราไม่มุบัซซิรเนี่ยอาจจะทำได้มีความสุขได้
ครับ อืม
แต่อย่าลืมแต่เตรียมความสุขที่จะไปพบกับอัลลอฮ์
อืม
แล้วเตรียมด้วยกับอะไรเตรียมด้วยกับอามัลซอและห์และการไม่ตั้งภาคีหรือว่าการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง
ครับ
อันนี้เป็นอีกความสุขหนึ่งที่อาจจะมีความแตกต่างกับความสุขที่มีอยู่บนโต๊ะอาหาร
ครับ
เพราะมนุษย์เนี่ย อุลามะเขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยปัจจุบันนี้ในโลกดุนยาเนี่ยความสุขจะมีเฉพาะเรือนร่างร่างกายอย่างเดียว
อืม
ส่วนความสุขด้านวิญญาณเนี่ยตามร่างกาย
อืม
ส่วนความสุขของโลกอาลัมบารซักเนี่ยวิญญาณเนี่ยจะนำ ร่างกายเนี่ยจะตามร่างกายจะมีความสุขได้แต่จะตามวิญญาณแต่สำหรับในโลกหน้า
ครับ อืม ครับ
ในอาคิเราะห์คือในสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยก็จะมีความสุขทั้งร่างกาย
และวิญญาณ
และก็วิญญาณเนี่ยพร้อมกันเลยเป็นความสุขที่สมบูรณ์
อืม ครับ
โลกนี้เนี่ยเรากินอาหารอย่างที่เราเตรียมเยอะแยะเนี่ยกินได้ก็จานสองจานก็แน่นแล้วเพราะมันไม่ได้กินมานานใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่ความสุขที่อัลลอฮ์ตรัสเตรียมไว้ให้เมื่อกลับไปพบกับอัลลอฮ์เนี่ยอันนี้เตรียมไปเท่าไหร่เนี่ยได้ใช้หมดแน่นอน
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าเพียงแค่ต้องการความสุขเดียว ไม่ปฏิเสธว่ามันมีความสุขแต่อย่าลืมอีกความสุขหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้ขณะที่เราเนี่ยกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับอาจารย์บุคอรี
ครับครับก็เป็นการตระเตรียมอีกเช่นกันนะครับสำหรับการเตรียมความสุขในดุนยานะครับแล้วก็การเตรียมความสุขในอาคิเราะห์ด้วยนะครับพูดถึงเดือนรอมฎอนนะครับคนที่ ย่างก้าวเข้าสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับก็จะต้องแสดงความสุขให้เห็นด้วยหมายความว่าพอเดือนรอมฎอนมาถึงนะครับ มีผู้คนหลายๆคนนะครับทั้งที่เป็นมุสลิมเนี่ยและไม่ใช่มุสลิมเนี่ยรู้สึกเสียใจ
อืม
นะครับพอเดือนรอมฎอนมาเนี่ยเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าความสุขที่เขานั้นจะได้รับประทานอาหารในช่วงกลางวันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับเพราะคนปกติก็จะต้องรับประทานอาหารช่วงกลางวันช่วงเช้าเนี่ยนะครับแต่พอถึงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเขารู้สึกอึดอัดต้องอดอาหารต้องหิวต้องเหนื่อยนะครับแล้วก็ทำให้บางครั้งเนี่ยบ่น
อืม อืม
ว่าโหต้องเหนื่อยมากๆเลยต้องถือศีลอดอีกแล้วนะครับคนต่างศาสนิกเขาก็จะเห็นด้วยกับคำพูดนี้ว่าถือศีลอดทำไม
อืม
จะไปอดอาหารทำไมจะไปทรมานตัวเองทำไมศาสนาคงไม่ได้สอนให้ทรมานตัวเองอย่างนี้นะครับก็ยิ่งทำให้คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยพูดคำพูดบางอย่างที่ทำให้เกิดความไม่ดีเกิดขึ้นในศาสนาตัวเองเนี่ยนะครับได้ยินคนต่างศาสนิกมาพูดอย่างนี้อีกเนี่ยยิ่งทำให้ใจเนี่ยมันเริ่มสั่นแล้วว่าเอ๊ะปรากฏแล้วมันยังไงกันแน่
อืม
งั้นไม่ถือศีลอดดีกว่า มันเป็นการทรมานตัวเองนะครับก็ยิ่งเป็นภาพลบไปใหญ่นะครับสำหรับในเรื่องของการตระเตรียมหรือว่าเตรียมตัวสู่เดือนรอมฎอนนะครับดังนั้นครับบรรดาผู้ศรัทธานั้นจะต้องมีความสุขนะครับเหมือนกับอายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดนะครับถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับที่บอกว่าถ้าหากว่าได้พบกับความโปรดปรานของอัลลอฮ์เนี่ยจงดีใจจงแสดงความดีใจนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเดือนรอมฎอนก็เป็นหนึ่งในความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันนะครับดังผู้ศรัทธาก็จะต้องแสดงความดีใจด้วยนะครับ
อืม
ดีใจไม่จำเป็นต้องบอกโอ้ฉันดีใจจังเลยนะครับไม่จำเป็นนะครับแต่เราจะต้องแสดงการน้อมรับเดือนรอมฎอนด้วยกับความเต็มใจของเรานะครับแล้วก็พอใจอย่างมากนะครับเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับไม่ใช่เราไม่ได้มองแค่เรื่องเดียวว่าอ๋อต้องอดอาหารอดน้ำไม่ใช่แต่สิ่งที่มันได้มากกว่าการอดอาหารอดน้ำนะครับก็คือความดีมันเพิ่มนะครับเราทำแค่หนึ่งเนี่ยมันได้มากกว่า10แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับความดีต่างๆแล้วยิ่งเฉพาะการถือศีลอดเนี่ยที่บอกว่าเป็นนิสฟุสซอบรนะครับ
อืม อืม
การถือศีลอดเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของการอดทนเลยนะครับจริงนะครับพี่น้องเพราะว่าเราจะต้องอดอาหารเยอะ เป็นระยะเวลานานนะครับกว่าปกติเนี่ยนะครับก็จะต้องอาศัยความอดทนในระดับสูงและใครก็ตามที่อดทนนะครับอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนไม่มีการตอบแทนใดๆนอกจากสวนสวรรค์นะครับสำหรับผู้ที่อดทนนะครับดังนั้นก็พยายามครับพยายามสร้างบรรยากาศด้วยกับการทำความเข้าใจกับเดือนรอมฎอนเป็นอันดับแรกก่อนนะครับว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็ต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ไปศึกษาในเรื่องของกฎเกณฑ์ในการถือศีลอดเป็นพิเศษนะครับจะได้รู้ว่าอ๋ออย่างนี้ทำได้อย่างนี้ทำไม่ได้นะครับน่าจะมีประเด็นนี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อิม
ครับผม
ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ความรู้สึกหิวหรือว่าความรู้สึกอยากกินอยากรับประทานเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่ทุกคนนั่นแหละฮะ
ครับ
อาจจะเป็นความทุกข์เป็นอะไรบางอย่างที่เราอาจจะมองว่าทำไมอัลลอฮ์ต้องให้เราทำแบบนี้ด้วยยิ่งเมื่อกี้ที่อาจารย์บุคอรีบอกว่าถ้าหากคนต่างศาสนาเขาไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มาบอกว่าทำไมต้องอดแบบนี้ด้วยไม่น่าจะทรมานตัวเองเลย
อืม
แล้วเราเนี่ยไปเอาตามความเข้าใจของเขาและไปเชื่อเขาเนี่ย
ครับ อืม
เราก็อาจจะเขวได้แต่ถ้าหากว่าเพื่อนคนต่างศาสนิกเขาบอกแบบนี้แต่เราไปฟังอัลลอฮ์สิอัลลอฮ์บอกว่าไงว่าอัลลอฮ์บอกว่าวะอันตะซูมูคอยรุลละกุม
อืม อืม
การที่พวกเจ้าถือศีลอดดีสำหรับพวกเจ้า
อืม
คือดียังไงเนี่ยคือเราอาจจะ รายละเอียดลงไปแต่เอาแค่บอกคำบอกว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยไม่ดีเลยถือศีลอดทำไมทรมานตัวเองแต่อัลลอฮ์บอกว่าดี
อืม แต่อัลลอฮ์บอกว่าดีอืม
ถ้าผู้ศรัทธาเนี่ยจะเลือกคำของใครก็แน่นอนเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์คือเพื่อนเนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยคือเพื่อนมันก็มีหลายอย่างที่พูดจริงพูดถูกพูดไม่จริงใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แต่อัลลอฮ์เนี่ยเราไม่เคยพบว่าอัลลอฮ์มีอายะไหนมีคำพูดไหนคำสอนไหนที่ไม่ดีเลยสำหรับเรา
อืม
เอาแค่เราไม่ต้องลงละเอียดว่าอันไหนอันนี้มันดีจริงหรือเปล่ากันถือศีลอดดีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องเชื่อแล้วว่าอัลลอฮ์สิ่งที่อัลลอฮ์เราบอกเนี่ยจริง
อืม
แล้วพอไปดูจริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยการถือศีลอดตอนนี้วงการแพทย์ก็ยอมรับว่าอย่างที่นบีบอกว่าซูมูตะซิฮูถือศีลอดแล้วมันจะดี
อืม ครับ อืม
แต่เมื่อกี้ที่อาจารย์บุคอรียกมาว่าคืออัสซิยามคือนิซุซับใช่ไหมฮะการถือศีลอดเนี่ยมันครึ่งหนึ่งของความอดทน
ครับ อืม ครับ
ก็แสดงว่าเนี่ยความอดทนมันไม่ได้ว่าครอบครองง่ายๆเท่าไหร่นะเมื่ออัลลอฮ์ให้ประทานกับคนที่ถือศีลอดเนี่ยมันก็เป็นความโปรดปรานมากและเมื่อกี้ที่บอกว่าความสุขของการละศีลอดเนี่ยใช่ช่วงที่ถือศีลอดเนี่ยมันหิวมันกระหายก็จริง
อืม ครับ
แต่ผมเชื่อนะฮะว่า ไม่มีใครจะได้พบกับความสุขนี้นอกจากผู้ถือศีลอดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์
ใช่ อืม
คนเนี่ยอาจจะ รู้สึกอยากหรือเขาเรียก ไม่อยากรับประทานอาหารนะฮะ
ครับครับ
เบื่ออาหารลองถือศีลอดสิครับ
อืม
ช่วงที่รับประทานอาหารหรือว่าช่วงที่ละศีลอดเนี่ยเอาเพียงแค่น้ำดื่มเย็นๆสักแก้วหนึ่ง
อืม อืม
น้ำอะไรน้ำพริกฮวย
ครับ
สักแก้วหนึ่งรู้สึกว่าโอ้โห
อืม
มันรู้สึกสดชื่นยังไงไม่รู้
อืม
อาหารเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในสักชามหนึ่งเรากินแล้วเนี่ยรู้สึกอร่อยมากเลย
อืม ครับ
ทำไมล่ะ
อืม
ก็เป็นความโปรดปรานหรือเปล่าที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้รับคนเขาเบื่ออาหารกันแต่เราเนี่ยกินอาหารเล็กน้อยรู้สึกมีความสุขแล้วอินทผลัมรู้สึกมีความสุขแล้ว
ครับ ครับ
ทำไมอันนี้เนี่ยยังไม่เป็นหลักฐานเพียงพออีกหรือว่าการถือศีลอดมีความสุข
อืม
แต่ไม่ได้หมายถึงว่า ความสุขเนี่ยมันจะได้มาหลังจากที่เกิดความยากลำบากใช่ไหมฮะ
อืม
ในช่วงยากลำบากจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกความโปรดปรานหนึ่งที่เป็นการขจัดใช่ไหมฮะในเรื่องของความ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากกว่านั้นเนี่ยเป็นการอบรมบ่มนิสัย
ครับ อืม
ทำให้เราสามารถละทิ้งอะไรบางอย่างที่มันสามารถกินได้
อืม
คนต่างซีรีส์น่าจะแปลกใจนะว่ามุสลิมเขาเนี่ยเขาไม่กินได้ยังไง
อืม
อาหารอยู่ตรงหน้าเขาไม่กินเพื่ออะไรกัน
อืม
โดยเฉพาะถ้าเรามาพิจารณานะครับอาจารย์บุคอรี
ครับ
ช่วงที่จะ รับประทานอาหารเนี่ยก่อนที่จะถือศีลอดช่วงซูฮอรเนี่ย
อืม ครับ
อาหารอยู่เต็มแล้วก็กินกินกินกันอยู่อ้าวหมดเวลาละหมดเวลาหยุดกินเลยอ้าวทำไมหยุดกินนะ
อืม
ถามว่าเหตุผลที่เขาหยุดกินตรงนั้นเนี่ยเพื่ออะไร
อืม
ก็มีเหตุผลเดียวนะฮะนั่นคือเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ อืม
ไม่ได้หยุดอาหารเพราะไม่มีความสามารถจะกินมีความสามารถจะกินแต่ที่ไม่กินเนี่ยเพราะอัลลอฮ์เอาแล้วก็พอเวลาเข้าช่วงถือศีลอดแล้วล่ะ
ครับ อืม อืม
ไปแอบกินได้ไหมไม่มีคนเห็น
อืม
ถ้าไม่กินเพราะคนอื่นเขาก็ไม่แอบกินมุสลิม
ครับ
เพราะเขาถือศีลอดเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์
อืม
ดังนั้นเนี่ยอินชาอัลลอฮ์จะมีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการถือศีลอดทุกการงานของลูกหลานอาดัมหรือว่าของมนุษย์เนี่ยมันจะเพิ่มพูน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม ครับ
10 จนถึง 700อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอิลลัสซอมนอกจากการถือศีลอดฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิฮิ
700ครับ อืม มาชาอัลลอฮ์
เพราะมันเนี่ยของฉัน
ครับ
และฉันเนี่ยจะตอบแทนเขาด้วยกับตัวฉันเอง
อืม
วะอะนะอัจซีบิฮิ ก็ใช่มันเหมาะสมแล้วที่อัลลอฮ์ตอบแทนถึงแม้ว่าทุกการงานอัลลอฮ์ตอบแทนก็ตามแต่ว่าการถือศีลอดเนี่ยโดยตรงเลย
ครับ
อาจจะไม่ต้องผ่านมาลาอิกะฮ์เพราะอะไรเพราะว่าเขาละ
อืม
ศีลอดหรือว่าละที่จะไม่กินอาหารเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว
อืม ครับ
โอกาสครับอาจารย์บุคอรีที่จะโอ้อวดในการถือศีลอดเนี่ยแทบที่จะไม่มีถ้าไม่พูดออกมานะฮะ
อืม อืม
ถามว่าจะโอ้อวดยังไงถ้าละหมาดเนี่ยโอ้ฉันก็ละหมาดคุชัวคนมาเห็น
อืม
ถ้าอ่านกุรอานอ่านเสียงเพราะเลย
อืม
จ่ายซะกาตเนี่ยมีชื่อขึ้นได้ใช่ไหมฮะ
ทำให้คนเห็นได้หมดเลยครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถือศีลอด
ทำยังไง
คุณทำอะไรคุณไม่ได้ทำอะไร
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการสอนเช่นกันให้เรามีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์จึงเหมาะสมแล้วที่ท่านนบีบอกในหะดีษกุดซีบอกว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนผู้ถือศีลอดด้วยกับตัวของพระองค์เองครับ
ครับผมก็เป็นความสวยงามอย่างมากมายนะครับในเรื่องของการถือศีลอดนะครับจริงๆแล้วเรื่องของการถือศีลอดนะครับเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องพูดคุยกันยาวนะครับเพราะว่ามันมีเนื้อหาสาระที่พอเวลาเราได้พูดกันบ่อยๆนะจะยิ่งทำให้เราเนี่ยลึกซึ้งกับการถือศีลอดมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่แล้วพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ